งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว
คุณครูอดุลศรีราช ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหัวหนองสังฆวิทยา
ศิษย์ถึงฝั่ง ด้วยแรงหวัง
เกิดเมื่อวันที่ 11 มีนาคม
แรงศรัทธา
พุทธศักราช 2504 การศึกษาสูงสุด
เมื่อกายและใจ สว่าง
ระดับปริญญาตรี
เป็นสุขอยู่ทุกนาท
สาขาวิชาพลศึกีษา ที่วิทยาลัยครู มหาสารคาม ชีวิตพ่อพิมพ์ของชาติ บรรจุเป็นข้าราชการครูเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2526 ที่โรงเรียนบ้านโนนทอง ตำบลวังใหม่
ฉันรู้สึก
และย้ายมาโรงเรียนบ้านหัวหนองสังฆวิทยา
เกิดมา
เมื่อปี 2528 จนถึงปัจจุบัน
สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรีจะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
คุณครูหนูจันทร์พงษ์อุทา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหัวหนองสังฆวิทยา เกิดเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2504 การศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาเอกการประถมศึกษา ที่วิทยาลัยครู มหาสารคาม ชีวิตแม่พิมพ์ของชาติ เริ่มต้นที่โรงเรียนบ้านวังไฮ เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2524 และย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านหัวหนองสังฆวิทยา เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2528 จนถึงปัจจุบัน
ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคงความดีตลอด
คุณครูพิกุลชนแดง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังประโด เกิดเมื่อวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2504 การศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาไทย จากวิทยาลัยคณาสวัสดิ์มหาสารคาม ชีวิตแม่พิมพ์ของชาติ บรรจุเป็นข้าราชการครูเมื่อวันที่ 1 กันยายน พศ 2530 ที่โรงเรียนบ้านม่วง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พศ 2535 ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านวังประโด จนถึงปัจจุบัน คุณครูบัวแก้วมูลนี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังประโด เกิดเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2504 การศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต เอกประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ชีวิตแม่พิมพ์ของชาติ บรรจุเป็นข้าราชการครูเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พศ 2524 ที่โรงเรียนบ้านหนองแสง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ 1 เมษายน พศ 2526 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านวังประโด คุณครูมานิตากันฝา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนเกษตร เกิดเมื่อวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2504 ระดับการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชีวิตแม่พิมพ์ของชาติ บรรจุเป็นข้าราชการครูเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2529 ที่โรงเรียนบ้านพระเสา จังหวัดยโสธร ปี 2542 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านเหล่าตามา อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม และปี 2555 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านโนนเกษตร จนถึงเกษียณอายุราชการ คุณครูสุขสันต์ศรีเกิน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนสำราญ เกิดเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2504 ชีวิตพ่อพิมพ์ของชาติ บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2527 ที่โรงเรียนบ้านหัวสะ จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 1 พฤษภาคม 2531 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านดงมัน จังหวัดมหาสารคาม และวันที่ 5 พฤษภาคม 2536 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านโนนสำราญ จังหวัดมหาสารคาม จนถึงเกษียณอายุราชการ